Ever had life. สดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิกอินเมกานะคะกิกกำลังจะปั่นจักรยานเพื่อจะไปรับรถฟูดชากของเรากลับบ้านนะคะหลายคนอาจจะรู้ว่ากิกจอดไว้ที่บาร์เนาะไกลบ้านนิดนึงแต่ว่าปก,กติแล้วเนี่ยกิกก็จะขับรถจี๊ปไปที่บาแล้วก็ขับฟุดชากกลับบ้านนะคะไทเลอร์เป็นคนขับนะ แต่วันนี้เนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะปั่นจักรยานไปรับรถนะคะทุกคนก็ไกลอยู่พอสมควรนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงไหมนะคะทุกคน Yo what This Tyler ักยานนอะะไรรเจ เเคยทำงานที่นี่นะคะหายพิจารณ์แล้วเหมื s Now, how long did we take, baby? Well, we made a stop, but I would say 30 minutes, 20 minutes. Yay, yeah, we did it! Woohoo! Like in กิจของเราก็คือการปั่นจัก,กรยานมารับรถพิซซ่านะคะทุกคนวันนี้เราก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูการขายพิซซ่าของเรานะคะวันนี้เนี่ยเราจะไปขายพิซซ่ากันที่สนามกอล์ฟนะคะทุกคนซึ่งเป็น private party นะคะก็คือเป็นการขายให้กับปาร์ตี้เท่านั้นนะคะไม่ใช่คนนอกเนาะไม่ใช่ขายให้ทุกคนที่ไปสนามกอล์ฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าวันนี้จะยุ่งพอสมควรจะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวเรารไปติดตามชมกันได้เลยคะ่ะ i'm not gonna worry about it that's even better we oh. yeah, got one more if you want to throw of the remake. It. On, i thought we have a survey up there we never have any You well, my parents think about food um, trafficking? Last time I talked to you, you mm -hmm. so my parents would hear? My mom like, to die for on your uh, Thai pizza. Oh, awesome. Yeah, you guys are the best. Next girl, you can go to the guy that was helping us earlier today. I have to let my oven heat back up. Yep, and a cheese. Okay, yeah, yeah. right? And, yep, yeah. cowboy cheese. That's all. Cowboy cheese. Yep. We've got six larges. Seven larges. ผม...ผม...จาก...ผม...ผม...ชอบ...มาก,มาก, this is literally the best pizza I've ever had in my life. I've never I never thought that Thai food mixed with pizza would be good. This is like my fifth slice and I can't stop eating it. It is... it's <laughs> like I even posted this on my Instagram. I was like you guys more people need to know about this pizza. Cause it is the best I've ever had. Agreed. I agreed with with you, Jared. Have you've never had Thai pizza before, <laughs> you need to talk to these guys. <laughs> well Jared, we'll let you get back to eating, man. We appreciate you uh, coming over and letting us letting us build oh! you. <laughs> Poncho Romero at 1250. 1250 going once, twice. Soul, Poncho Romero. Hey, Tori, go home and get your rest, buddy. They had 850. First part about paying attention it's paying attention. Yeah, that, that's that. สำหรับตอนนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็กลับมาที่บาร์แล้วนะคะเราขายของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนิดหน่อยนะคะตอนที่เราเริ่มขายของเนาะกิ๊กก็เลยไม่ได้มาคลิปเริ่มให้ทุกคนเลยว่ากิ๊กจะเริ่มทําพิซซ่าแล้วนะก็อยู่ๆก็ทําพิซซ่าขึ้นมาเลยนะคะต้องขออภัยด้วยวันนี้วันนี้เนี่ยเราไปขายของที่สนามกอล์ฟนะคะก็กิ๊กจะเล่าดราม่าให้ฟังเล็กๆ,ๆน้อยๆก็คือ uh, so today we went to the golf court and we started doing um, personal pizza with mm hmm. the buffet style. Yeah, yeah, it was pretty rough. We had to tell them <c oughs> slow down on the personal. ใช่วันนี้นะคะเจ้าของงานขอมาว่าขอเป็นบุฟเฟ่แล้วก็ขอแบบเดินมาสั่งเองก็ได้ด้วยก็คือ2แบบนะคะปรากฏว่า คนสับสนค่ะทุกคนคนที่รอทานบุฟเฟ่ก็รอคนที่รอพิซซ่าก็รอนะคะทําให้เราแบบว่าชุลมุนมากๆเลยแต่ว่าเดชบุญนะคะวันนี้มีคนช่วย today we got Kelly helping us <Yeah. S 1> วันนี้นะคะภรรยาเจ้าของงานเป็นลูกค้าขาประจําของพวกเราเองพอเห็นพวกเราอยู่ในจังหวะชุลมุนก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเลยนะคะช่วยแจกจ่ายพิซซ่าช่วยเก็บถาดเข้ามาช่วยเหมือนทํางานให้เราเลยค่ะวันนี้ก็เลยรอดพ้นมาได้นะคะแล้วก็วันนี้เรามี คนมาถ่ายวิดีโอให้กับร้านแอนโซนพิซซ่าของเราด้วยนั่นก็คือเจเร็ดนะคะ his name is Jared right Jared yeah hopefully that's showing up gold g o l d yellor y e l l e r and uh, yeah seems like a cool dude ก็วันนี้สนุกสนานนะคะผ่านไปได้ด้วยดีวันนี้ขายดีนะคะทุกคนขายดีไหมคะขายดีขายดีแล้วขายดีแล้วเหนื่อยไหมคะ no I sleep now. I dishes can't have all these dishes <Woo! S 1> and dough and now. to these to go do dough sleep prep. Woo! Woo! ตอนนี้จะส4ทุ่มแล้วนะคะวันนี้คือกับไทเลอร์น่าจะได้นอนตอนประมาณตี1ตี2ได้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็คืองานของเรานะคะวันนี้เราเริ่มทํางานตอน6โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะจบช้าหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะบ๊ายบายค่ะ